สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ แล้วก็แชร์ไลฟ์สดไปยังเพจดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ ไลฟ์สดนะครับ เป็นไลฟ์สดของเพจรับซื้อเหรียญนะครับ เพจผมช่องผม ทำคลิปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ เหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนแล้วก็สามารถขายได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะกล่องให้ดูนะครับ วันนี้มีเหรียญ มีเหรียญเข้ามาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ ตัวผม เพจผมช่องผมผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เหรียญอยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาขายนะครับ เพราะว่าการขนส่งเดี๋ยวนี้มันมันไม่จำเป็นต้องต้องเดินทางมาเองแล้วนะครับ นี้ส่งมาขายนะครับ ส่งมาจากจังหวัดเชียงราย น้ำหนักกิโลกว่าๆเดี๋ยวผมมาแกะให้ดูนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอเทสเสียงนิดนึงว่าเสียงชัดหรือเปล่านะครับ ส่งมาขายนะครับ ส่งมาจากจังหวัดเชียงราย โอเคนะครับ เสียงชัดนะครับ ก็ ไลฟ์สดเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องเสียเวลาใครที่เข้ามารับชมไม่ทันก็ ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ได้รับชมเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไปกันเร็วๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาบ้าง เพจผมช่องผมไม่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ ไม่ไม่มีการเรียกเก็บเงินค่าทำใบรับประกันนะครับ ยอดเงินประมาณ ประมาณสองพัน สองพันเจ็ด สองพันแปดร้อยกว่าบาทนะครับ เกือบ สามพัน บาท เดี๋ยวมาดูว่า ได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญ ที่เราสามารถพบเจอได้จริงๆนะครับ ผลิตออกมา ค่อนข้างจะเยอะนะครับ <coughs> อ่าถุงแตกนะครับ อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ไปเลยนะครับว่า ได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ มีตั้งแต่เหรียญหลักหน่วย เหรียญหลักสิบแล้วก็เหรียญหลักร้อยนะครับ อันนี้ <coughs> ถุงแตกไปแล้วนะครับ เป็นเหรียญสองบาทสีเงิน อันนี้จะเป็นปีห้าศูนย์นะครับ สองบาทสีเงินผลิตออกมาสามปีพศ ปีสี่แปดปีสี่เก้าปีห้าศูนย์อันนี้ปีห้าศูนย์ก็ยังยังพบเจอกันอยู่นะครับ ผมซื้อเข้าอยู่ตอนนี้เหรียญละไม่เกินสามบาทนะครับอันนี้ซื้อไม่แพงเพราะว่าไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมเน้นรับซื้อนะครับการซื้อขายเหรียญแบบเนี้ยถ้าเกิดราคาไม่แพงอ่ะเขาจะซื้อขายกันครั้งละเยอะๆทีละเป็นร้อยเหรียญนะครับเหมือนกับ เหมือนกับคลิปเนี้ย ผมได้มาร้อยแปดสิบเหรียญอันนี้ร้อยเหรียญ แล้วก็อันนี้อีกแปดสิบเหรียญนะครับอันนี้จะเป็นปีห้าสิบหมดเลยนะครับ ปีสี่แปด สี่เก้าผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับใครที่เจอ จากระบบหมุนเวียนก็เก็บสะสมไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเหรียญสองบาทสีเงินเนี่ยไม่ไม่ไม่ผลิตออกมาแล้วนะครับผลิตออกมาแค่สามปีพศก็คือปีสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์นะครับเจอก็เก็บได้นะครับ มีราคาเกินหน้าเหรียญนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ อ่านี่ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญเดี๋ยวกองไว้ก่อนนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เน้นเน้นไปเร็วๆนะครับ อันนี้เป็นเหรียญห้าบาทปีสามสิบนะครับผลิตออกมาก็หลักล้านเหรียญนะครับ เนี่ยห้าบาทเรือหงส์ อันนี้ปีสามสิบนะครับ ราคาซื้อขายกันในกลุ่มตอนนี้ไม่เกินเหรียญละสิบเอ็ดบาทนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนแน่นอนนะครับเหรียญเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับ ใครที่มาขอรับซื้อหลักหมื่นหลักแสนแล้วให้ทำใบรับประกันอ่ะอันนั้นอ่ะมิจมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ปีสามสิบนะครับราคาที่ผมซื้อเข้าไม่เกินเจ็ดบาทนะครับร้านที่เขารับซื้อเขาจะซื้อไม่เกินเจ็ดบาทเพราะว่าเขาจะนำไปขายให้กับนักสะสม เหรียญละประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด บาทนะครับ นะอันนี้เป็นข้อมูลจริงๆสำหรับ คนที่ต้องการข้อมูลจริงนะครับราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่าพบกันบ่อยเจอกันบ่อยนะครับ ห้าบาทปีสามสิบ มาดูเหรียญสิบบาทกันบ้างนะครับ เหรียญสิบบาท ปีสี่สองวันนี้ได้มาสิบกว่าเหรียญนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดนะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่สองนะครับ อ่านี่ปีสี่สองนะครับ สภาพผ่านการใช้งาน รับซื้อเหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้ก็คือยังยังอยู่ที่เหรียญหลักสิบอยู่นะครับยังยังไม่ถึงเหรียญหลักร้อยนะครับเหรียญหลักร้อยเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับได้มาด้วยนะครับ นี่นะครับก็ เป็นเหรียญที่ มีราคาเกินหน้าเหรียญขอใช้คำว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับเพราะว่าราคามันไม่ได้สูงมากมายนะครับ ปีสี่สองสภาพผ่านการใช้งานเหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทแต่ถ้าใครมีสภาพไม่ผ่านการใช้งานรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะครับแล้วก็มีบางคอมเมนต์สอบถามว่าไม่ผ่านการใช้งานเจอได้จากที่ไหนนะครับถ้าเป็นจากระบบหมุนเวียนอ่ะโอกาสเจอไม่ผ่านการใช้งานอ่ะ แทบจะไม่มีนะครับที่ผมรับซื้อหมายถึงว่าใครที่ เป็นเหรียญที่มีที่บ้านเก็บไว้นะครับเหมือนกับช่วงแรกๆที่มีการผลิตเหรียญออกมาจ่ายแลกแล้วก็แลกมาเก็บไว้ในราคาหน้าเหรียญนะครับ นะเหมือนกับใครมีอยู่ใกล้โรงกษาปณ์แล้วก็เคยแลกเก็บไว้ ตอนช่วงปีสี่สองแลกมาเก็บไว้ถุงหนึ่งร้อยเหรียญก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ อะไรประมาณนั้นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะครับถ้าเป็นปีสี่สองแต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอประมาณนี้นะครับจะเจอสภาพผ่านการใช้งานราคาก็จะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ <coughs> อันนี้ปีสี่สอง แล้วก็อีกปีพศหนึ่งนะครับ <coughs> มีราคาเกินหน้าเหรียญ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ วันนี้ได้มาสอง สี่ หกวันนี้ได้มาเจ็ดเหรียญนะครับ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานปีสามสี่ก็ ราคาจะเท่ากับปีสี่สอง ผ่านใช้เหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทไม่ผ่านใช้เหรียญละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะครับ อ่านี่ปีสามสี่นะครับ คราวนี้มาดูอันนี้เป็นปีสี่หนึ่ง <coughs> ปีสี่หนึ่งก็จะผลิตน้อยน้อยกว่าปีสามสี่แล้วก็ปีสี่สองนะครับ ปีสี่หนึ่งจำนวนการผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับราคาสภาพผ่านการใช้งานจะเริ่มต้นที่เหรียญละห้าสิบบาท นี่นะครับสองห้าสี่หนึ่ง เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทถ้าเป็นไม่ผ่านการใช้งานจะซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยนะครับ สองห้าสี่หนึ่ง อ่านะครับก็ไปกันเร็วๆนะครับ คราวนี้มาดูเหรียญหลักร้อยกันบ้างนะครับ อ่าอันนี้อันนี้เป็นหลักสิบอ่าหลักสิบอยู่นะครับ อันนี้เป็นห้าบาทเรือหงส์ ปีสามหนึ่ง <coughs> อ่าถ้าเป็นปีสามหนึ่งจะจะหายากกว่าปีสามศูนย์ปีสามหนึ่งผมจะซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ สามหนึ่งนะครับ สองห้าสามหนึ่ง อ่าคราวนี้มาดูเหรียญหลักร้อยกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นเหรียญราคาหลักร้อยนะครับเหรียญแรกที่ได้มา ได้มาสองเหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญปีสองเก้าช่อฟ้าสั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสภาพนี้จะรับซื้ออยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะครับสองเก้าช่อฟ้าสั้นนะครับแต่ถ้าใครมีปีสองเก้าช่อฟ้ายาวจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยนะครับ อันนี้เหรียญหนึ่งบาทถ้าเกิดเจอปีสองเก้าอ่ะขายได้เลยนะครับ อ่าได้มาสองเหรียญนะครับวันนี้แล้วก็ได้เหรียญห้าบาทปีสี่หกมาหนึ่งเหรียญ กล้องไม่ค่อยชัดนะครับวันนี้ อ่านี่นะครับห้าบาทปีสองห้าสี่หกราคารับซื้อตอนนี้เริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับ ปีสี่หกสภาพผ่านการใช้งาน ก็ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆนะครับปีสี่หกจำนวนการผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับยังยังเจอกันเรื่อยๆเจอบ่อยปีสี่หกนะครับส่วนหนึ่งบาทปีสองเก้าจะผลิตออกมาสี่ล้านสองแสนเหรียญนะครับ อ่าก็ยังเจอกันเรื่อยๆนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้เจอยากสักหน่อย เหรียญสิบบาทปีสามหนึ่ง นะครับ อันนี้สภาพเก่าๆแบบนี้ยังขายได้หกร้อยนะครับ เหรียญนี้ผมซื้อมาหกร้อยบาทนะครับปีสามหนึ่ง นะต้องต้องดูปีพศด้วยนะครับคือเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่ง อ่าเป็นเหรียญที่เรามีโอกาสพบเจอได้จริงๆนะครับเป็นเหรียญผลิตน้อยผมไม่พูดถึงปีสามสามนะครับปีสามสามผลิตแค่หนึ่งร้อยเหรียญโอกาสที่เราจะเจอในระบบหมุนเวียนอะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับโอกาสที่เราจะเจอได้ก็คือปีสามหนึ่งผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับเหรียญนี้ก็สภาพนี้แน่นอนนะครับเจอในระบบหมุนเวียนแน่นอนนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญที่ได้มาในวันนี้นะครับ เก่าๆแบบนี้ยังหกร้อยบาทนะครับลองลองสังเกตดูแล้วกันนะครับใครที่ได้เหรียญสิบมาหรือว่ามีเหรียญสิบเยอะๆลองเช็คดูนะครับ ปีสามหนึ่ง รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่าปีสามหนึ่งไม่ผ่านใช้จะซื้อเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาท นี่นะครับลองดูนะครับเก่าๆขนาดเก่าๆแบบนี้ก็ ห้าหกร้อย บาทนะครับ ปีสามหนึ่งนะครับอันนี้กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าเพราะว่ากล้องหรือว่าเพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าผมผมผมไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวค่อยทำเป็นคลิปสั้นๆละกันนะครับความคมชัดมันจะมันจะเยอะกว่านะครับเดี๋ยวทำเป็นคลิปสั้นๆลงที่หน้าเพจละกันนะครับ อ่านี่นะครับสิบบาทปีสามหนึ่งรับซื้อห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ผมได้มาในวันนี้นะครับ ก็เป็นเป็นเป็นเพจรับซื้อจริงนะครับไม่ไม่ใช่มิจฉาชีพไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับเพจผมช่องผมรับซื้อจริงๆนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาไลฟ์สดยืนยันตัวตนนะครับว่าเอ่อเป็นเพจที่มีตัวตนจริงๆนะครับไม่ใช่เพจมิจฉาชีพนะครับเพจมิจฉาชีพเขาเขาไม่ไลฟ์สดกันหรอกครับ <laughs> เพจมิจฉาชีพเขาไม่ไลฟ์สดนะครับ อ่าแบบนี้จะชัดกว่านะครับห้าบาทปีสี่หกซื้อสองร้อยถึงสามร้อย หนึ่งบาทปีสองเก้า ช่อฟ้าสั้น สภาพนี้ซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบบาทปีสามหนึ่งซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับเหรียญนี้ผมซื้อมาหกร้อยนะครับ น่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับไลฟ์สดทักทายนะครับแจ้งเตือนนิดนึงนะครับใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าอยากจะขายเหรียญนะครับ การขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับใครที่มาขอซื้อเหรียญแล้ว ให้เราทำใบรับประกันสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับไม่ว่าจะเสียเงินเท่าไหร่นะครับคือมิจฉาชีพทุกคนเลยนะครับใครที่ ให้เพื่อนๆทำใบรับประกันนะบล็อกไปเลยนะครับบล็อกไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่บล็อก โอกาสที่จะโดนหลอกมีทุกวันนะครับ อ่าซื้อเหรียญขายเหรียญต้องได้เงินนะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้สำหรับไลฟ์นี้เจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ